ขออนุญาตนำเสนอสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับ จากโรงเรียนบ้านนาสวรรค์นะครับโรงเรียนบ้านนาสวรรค์เป็นโรงเรียนประถมศึกษานะครับจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้ระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจากโรงเรียนวังไกลกังวล โดยในการบริหารจัดการนี้นะครับเราใช้องค์ประกอบอยู่ 3 ด้านนะครับคือการบริหารจัดการในด้านการสอนของครูและการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับโดยใช้กระบวนการ PDCA ของ Deming นะครับมาใช้เป็นตัวจัดการคุณภาพเริ่มตั้งแต่ตัว plan นะครับการวางแผนทบทวนหลักสูตรการเรียนการสอนการบริหาร แล้วก็มาตัว D ดูนะครับการจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มาเช็คการตรวจสอบประเมินผลนิเทศติดตาม แล้วก็ action การปรับปรุงแก้ไขวิเคราะห์ผลการดำเนินงานสู่การพัฒนา ซึ่งในส่วนนี้เราจะไม่ close เข้าไปนะครับ ผมจะมา close ที่การสอนของครู และก็การเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ เพราะส่วนนี้เป็นผลส่งให้นักเรียนของเรามีพัฒนาการในการเรียนที่สูงขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่หลังจากที่เด็กนี่ได้รับการเรียนรู้จากโรงเรียนต้นทางนะครับ ครูโรงเรียนปลายทางคือตัวผมเองนี่ก็จะใช้กระบวนการเรียนการสอนโดยใช้แบบ mind mapping ในการจดบันทึก ของเด็กนักเรียนนะครับ มาพัฒนาต่อยอดของเขาอีก นั่นทำให้เด็กมีความคิดในทางสมองพัฒนาขึ้นนะครับ เมื่อพัฒนาขึ้นก็เกิดการแตกหน่อต่อยอดในการสร้างองค์ความรู้นะครับ เมื่อสร้างองค์ความรู้แล้วทำให้เด็กมีความคิดที่อยากจะสร้างสื่อสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อว่าเขาจะได้ออกสื่อเหมือนกันกับที่โรงเรียนวังไกลกังวลทำก็เลยพากันมาคิดว่าศึกษาสภาพปัญหาว่าเราจะทำอะไร เริ่มต้นเลยก็คือเด็กว่า ช่วยกันระดมความคิดนะครับ ใช้กระบวนการกลุ่มในการระดมความคิดว่า สภาพปัญหาในห้องของเราเนี่ยเรามีปัญหาอะไร ผลสรุปออกมาหลังจากการที่เด็กได้ ใช้ระดมความคิดกันก็คือมาเจอปัญหาว่าเด็กในห้องเรียนของเรานี่ติดเกม เมื่อติดเกมทำอย่างไรเราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ เด็กก็เลย ช่วยกันวิเคราะห์ปัญหาออกมา ก็พบว่าปัญหาก็คือเกิดจากส่วนหนึ่งคือผู้ปกครองที่เด็กส่วนใหญ่คิดก็คือผู้ปกครองเนี่ยไม่มีเวลาให้เด็กนะครับไม่มีเวลาให้เด็กเพราะว่าต้องไปกรีดยางพาราในตอนเย็น หลังจากที่เด็กเลิกเรียน นั่นทำให้เด็กสรุปปัญหาตัวนี้ออกมาได้ ก็เลยตกลงกันว่าเราจะสร้างสื่อหนังสั้น เพื่อสื่อไปถึงผู้ปกครองแล้วก็ตัวนักเรียนด้วยนะครับ จากนั้นเด็กๆก็ช่วยกันสร้างโครงเรื่องแล้วก็เขียนบท แล้วก็สร้าง storyboard ออกมา จากนั้นก็มาวางตัวผู้แสดง ซึ่งในขั้นตอนนี้การวางตัวผู้แสดงนี่เพื่อนๆก็จะโหวตให้เด็กที่เป็นตัวร้ายในห้องที่ติดเกมจริงๆนะครับเป็นตัวร้ายในการแสดงนั้น จากนั้นก็มาจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ บางทีก็มีความทุลักทุเลไปบ้างเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเรา บางทีถ้าเราได้ดูจากที่ YouTube ก็จะเห็นขาไม้ของเราที่ทำจากไม้ถูพื้นนะครับก็มีนะครับ จากนั้นก็เริ่มถ่ายทำเมื่อถ่ายทำเสร็จก็ตัดต่อ โดยคนที่ตัดต่อในนี้ก็คือเป็นเด็กที่ติดเกมอีกคนหนึ่งนะครับที่มาตัดต่อ แต่ว่าเขามีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ เราก็เลยมาให้เขา ทำงานในด้านนี้นะครับจากนั้นเราก็เผยแพร่ออกไปทาง YouTube ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองและก็ชุมชนเป็นอย่างมากว่าเด็กสามารถคิดได้ทำได้ขนาดนี้เชียวหรือนั่นก็คือเป็นการดึงให้ผู้ปกครองมาเห็นสื่อตัวนี้แล้วก็เริ่มเห็นความสำคัญของเด็กว่าเขาควรจะละทิ้งหรือไม่นะครับซึ่งจากผลการกระทำของเด็กนี้ทำให้เอาคำของเราคือได้รับรางวัลโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับจากชนะเลิศการประกวดสื่อการสอนศีลธรรมในประเภทวิดีโอเรื่องสั้นนะครับระดับประเทศในปีพ.ศ. 2556 และนอกจากนั้นนะครับเด็กกลุ่มนี้ยังได้รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติด้านคุณธรรมและจริยธรรมนะครับของกระทรวงศึกษาธิการในวันเด็กเมื่อปีพ.ศ. 2557 คือปีนี้นะครับ